Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาดูสูงตัวหุ้นที่ตามเกี่ยวกับคริปโตเช่นเคยนะก็ถือว่า สาม วันต่อเนื่องติดต่อกันแล้วนะที่มันบวกขึ้นมานะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันอยู่ที่ระดับ เก้าจุดสี่ นะครับแต่วันนี้มา สิบสอง นะครับแล้วก็ Ethereum บวกขึ้นมาที่ประมาณนะครับที่ทำเกี่ยวกับ Ethereum แล้วก็จะมีอยู่ สี่ นะครับแต่ว่า ไอ บี ที บี ก็คือ BlackRock ก็มาสัก สี่ เหมือนกันแต่ว่า Michael Saylor นี่คือบวกแรงสุดสิ่งนี้เองนะครับก็จะนำพามาซึ่งสิ่งที่เราคาดการณ์กันแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าหลังจากนั้นครับประมาณสัก สองถึงสาม วันเนี่ยราคาของเหรียญคริปโตมันจะบวกถูกไหมครับโอเคมันบวกมาแล้วถูกไหมครับตรงเนี้ยประมาณสัก สองถึงสาม วันตอนนี้ราคาของ Bitcoin ก็กระเตื้องขึ้นมาที่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับไป เก้าหมื่นสองพัน ก็ขยับขึ้นอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าตอนนี้มีการบวกเพิ่มไปอีกนะครับของเมื่อวานเนาะแล้ววันหลังจากนี้มันจะมีการบวกหรือเปล่าเพราะว่านะครับภายในวันศุกร์นะก็คือวันนี้นี่แหละนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะก็จะมีการประชุมที่ทำเนียบขาวอาจจะเป็นการที่นะครับราคา Bitcoin จะดีดขึ้นไปไกลมากกว่านี้ก็ได้อาจจะมีข่าวดีขึ้นมาก็ได้เนื่องจากว่าหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยมันบวกถูกไหมครับถามว่าทำไมถึงมั่นใจแบบนั้นเพราะว่าคนที่เขาถือ Bitcoin เยอะๆอย่างเช่น BlackRock ถูกไหมครับอย่างเช่น Michael Saylor ถูกไหมได้รับเชิญนะครับไปงานงานนี้ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีข่าววงในกันจริงๆนะครับการที่เขาจะซื้อเข้ามาแล้วทำให้เขาเนี่ยได้กำไรมันก็คงจะต้องมีอยู่ถูกไหมสมมุติว่านะครับผมรู้อยู่แล้วครับหรือว่ามีข่าววงในอยู่แล้วถูกไหมครับการที่จะปล่อยให้โอกาสนี้การที่เขาประกาศอะไรดีๆออกมาเนี่ยราคามันขึ้นแล้วผมไปซื้อตอนนั้นผมก็คงจะไม่ถูกไหมก็คงต้องซื้อก่อนแล้วตอนนี้มันบวกมาก่อนแล้วประมาณสัก สองถึงสาม วันก็แสดงว่าโอเคอาจจะมีข่าวดีไหมไม่ทราบได้เนาะแต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงนั้นอีกทีนึงนะแต่ว่านะครับหลังจากเมื่อวานที่เราได้อัปเดตข่าวในส่วนของตัวศาลได้เลื่อนการตัดสินคดีของตัวควอนออกไปเป็นวันที่นะครับสิบเมษายนเนาะอันนี้ก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับที่จะมาสอดรับกับเรื่องนี้ด้วยถือว่าเป็นข่าวอีกข่าวดีหนึ่งนะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามุมมองเนี่ยมันมาทางบวกแล้วทรัมป์น่ะทำแบบนั้นจริงๆกับเรื่องนี้นะซึ่งเรื่องนั้นมันก็คือข่าวนี้ครับก็คือว่าตอนนี้ Luna Classic เนี่ยก็ได้จัดตั้งอยู่ในอเมริกานะครับแล้วก็ต้องการที่จะนะครับรับผลประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นนะจากนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่างเต็มที่เนาะอันนี้นะครับมันก็มีการก่อตั้งเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวนะครับบริษัทหรือว่าการจัดตั้งในส่วนของตัว Luna Classic ขึ้นที่อเมริกาเนาะ มีผลตั้งแต่วันที่ สี่ มีนามาแล้วนะครับในส่วนของตัว Luna Classic นะ ดี อี โอ ก็มีความภาคภูมิใจที่ประกาศว่าตัว แอล แอล ซี เนี่ยได้รับนะครับการรับรองจากรัฐไวโอมิงอันยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเขาก็มาอยู่ในตรงนี้แล้วนะถามว่าตรงนี้มันดีไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับจะทำการนะครับเอาเหรียญที่อยู่ในอเมริกาหรือเหรียญที่เกิดในอเมริกาเนี่ยมานะครับเป็น reserve จริงนะครับอย่างเช่นพวก เอ ดี เอ Solana หรือว่าตัวอื่นที่จะมีเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันตัว Luna Classic เนี่ยทันทีที่ไปอยู่ในอเมริกาก็อาจที่จะได้รับนะฮะอานิสงส์ตรงนั้นไปด้วย เพราะว่านะครับอเมริกาเนี่ยเขาต้องการที่จะเป็นผู้นำนะครับด้านนวัตกรรมสกุลเงินดิจิตอลถูกไหมแล้วก็ Luna Classic เนี่ยก็กำลังแสดงให้เห็นว่านะครับบริษัทอเมริกาเนี่ยคือนะผู้สร้างแล้วก็มีเป็นกำลังที่จะมาช่วยดันใน Luna Classic ในระบบนิเวศนี้เนาะเพราะว่าต้องบอกนะครับว่ายอมรับว่านะครับ Luna Classic จนถึงตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะมันตั้งอยู่ในยุโรปเนาะแล้วแคนาดาแล้วก็ในฝั่งของเอเชียเป็นหลักๆเนาะแล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าสู่อเมริกานั่นหมายความว่ามุมมองทางบวกที่จะเกี่ยวเกิดขึ้นกับนโยบายของเขาเนี่ยก็จะมีส่วนทำให้นะ Luna Classic มีโอกาสที่จะไปได้ไกลเองครับถ้าเกิดว่าโอเค รอบหน้านะครับเอาในส่วนตัว Luna Classic มาเป็น reserve ด้วยเนี่ยโอ้โหคิดว่าราคาน่าจะไปถึงหนึ่งบาทอย่างที่หลายๆคนเนี่ยเขาคาดการเอาไว้ได้นะคืออย่างที่บอกไปครับว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าในอนาคตเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนไพ่ที่เปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เหมือนกับที่เรารู้ถูกไหมครับว่า Luna Classic เนี่ยมันอุปทานประมาณนี้ถูกไหมครับมันสามารถไปห้าสิบตังค์หนึ่งบาทหรือว่าหนึ่งดอลลาร์ได้บางคนบอกมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมแต่เราไม่รู้หรอกครับว่าการ์ดที่มันหงายออกมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรอย่างเช่นหงายการ์ดออกมาว่าเฮ้ยจะมีเซรามิกเหรอคือเราก็ไม่รู้มาก่อนจนกว่ามีประกาศเซรามิกถูกไหมอ้าวมีเหรียญมีมเข้ามาเพิ่มอ่ะต่อมาครับมีการ repeg อ่ะถูกไหมก็มีการทฤษฎีนั่นทฤษฎีนู่นไม่ว่าจะเป็นเจ้าเป็น Ustc สองจุดศูนย์ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเป็นนะ USTY และตอนนี้กลับมาเป็นเจ้าตัว Ustc อีกรอบนึงถูกไหมครับอ่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้ถูกไหมครับที่จะไปจดตั้งอยู่ในอเมริกาอันนี้คือเราก็เพิ่งรู้ถูกไหมอ่ะอนาคตอาจจะมีสิ่งที่เราไม่คาดคิดอีกก็ได้ที่มันจะมาเปลี่ยนเกมแล้วมันสามารถที่จะเป็นไปได้อย่างเช่นโอเคอนาคตทรัมป์อาจจะบอกว่า Luna Classic ก็เป็นหนึ่งในอเมริกาแล้วก็ทำการเป็น reserve อ่ะราคาไปหนึ่งบาทก็เป็นได้คือเราไม่รู้อนาคตเหมือนที่เราไม่รู้ว่า Luna Classic จะมีการจัดตั้งในอเมริกาถูกไหมหรือซีซี่มีแผนอะไรเนื่องจากว่ามันมีเหรียญเจ้าตัว UST กับเจ้าตัว Ustc อยู่นั้นโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อตามประกาศที่ผมได้ให้ดูคลิปเมื่อวันก่อนถูกไหมครับอ่ะอันนั้นก็เราก็ไม่รู้อีกเหมือนกันอนาคตมีอะไรที่แบบน่าลุ้นมากๆเลยนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไพ่อะไรออกมาอีกทีนี้เรามาดูที่ Luna Classic อีกข่าวหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่า Luna Classic เนี่ยก็พึ่งนะครับแต่ระดับ Nakamoto นะครับ Index ที่หกนะสำหรับคนที่สงสัยว่าอันนี้มันคืออะไรเนาะมันคือหมายความว่าเราจะต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับเพราะว่านี่มันเป็นสัญญาณที่เครือข่ายเนี่ยมันกำลังมีการกระจายอำนาจเพิ่มมากขึ้นเพราะถ้ามองหาเครือข่ายไหนที่กระจายอำนาจถ้ามองหาเครือข่ายไหนที่เป็น decentralized เครือข่ายไหนที่เร็วแรงถูกแล้วก็นะครับยังมีในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยที่แบบสุดจริงๆก็ต้อง Luna Classic เลยเนาะแล้วตอนนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องพิสูจน์นะแต่ผมคิดว่าถ้าไปได้ที่ระดับยี่สิบเนี่ยจะเป็นอะไรที่โบทุกคนต้องหันหน้ากลับมามองมาเลยแต่ว่าตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่ในอเมริกาแล้วถูกไหมอาจที่จะเพิ่มระดับตรงนี้จากหกเป็นยี่สิบก็ได้ในอนาคตเนาะอันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับทีนี้เราก็มารอลุ้นนะครับว่าในวันศุกร์นี้นะที่มีการประชุมที่ทำเนียบขาวจะมีข่าวดีๆอะไรออกมาบ้างนะแต่ว่านะครับล่าสุดเลยเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปเจอข้อมูลว่าคุณเดวิดแซกเนาะผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตของนะครับรัฐบาลอเมริกาที่เข้ามาดูแลหน้าที่ในเรื่องของตัว Bitcoin Reserve อะไรพวกนี้ถูกไหมครับเขาเนี่ยเคยขายเจ้าตัว Bitcoin ประมาณสัก หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บี ที ซี ในราคา สามร้อยหกสิบหก ล้านเหรียญในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนาะถ้าเกิดว่าเขายังเก็บอยู่นะครับตอนนี้มันจะมีมูลค่าถึง สิบเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐโอ้โหก็ต้องบอกเลยครับว่า เสียดายเนาะแต่ก็ไม่มีใครรู้ถึงแม้ว่าราคามันจะมาถึงขนาดนี้เนาะแต่ก็นั่นแหละครับการที่เขากลับมารอบนี้อาจที่อาจจะรวยมากกว่าเดิมก็ได้นะอ่ะทีนี้ครับผมขอย้อนกลับไปคลิปนะครับเมื่อต้นเดือนกุมภากันบ้างนะที่เราได้คุยในส่วนของตัว เอ็ม ทู หรือว่าสภาพคล่องนะครับประมาณกลางกลางเดือนนะไม่ใช่ต้นเดือนนะขอโทษทีนะเราพูดถึงนะครับว่าสภาพคล่องหรือว่า เอ็ม ทู หรือว่าเม็ดเงินที่มันไหลเข้ามาเนี่ยมันกำลังกลับขึ้นไปนะครับราคา Bitcoin มันจะไปตอนนั้นแต่ตอนนี้เรามาอัปเดตเรื่องนี้กันก่อนนะตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ามุมมองขาขึ้นของ Bitcoin นี้ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นอย่างมากเนาะเพราะว่าเราจับตาในส่วนของตัวที่ ยี่สิบห้า เนี่ยว่ามันจะระเบิดราคาหรือเปล่านะ ยี่สิบห้า มีนานี้นะเนื่องจากว่านะฮะอุปทานเงินจากทั่วโลกเนี่ยมันนะใกล้ถึงระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าเงินดอลลาร์ตอนนี้เป็นอะไรที่ตึงมากๆเลยนะแต่เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกเรื่องนี้แบบละเอียดละเอียดกันอีกทีนึงถามว่าทำไมผมจึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะครับการที่ Bitcoin หรือว่าสินทรัพย์นะมันจะโตได้มันต้องมีเม็ดเงินหรือว่าสภาพคล่องเข้ามาถูกไหมตอนนี้สภาพคล่องจากทั่วโลกเนี่ยกำลังไหลเข้ามาแล้วก็กำลังจะปั๊มกระเป๋าเงินของมหาเศรษฐีได้หลายคนนะนะ และในส่วนของตัวรัฐบาลจีนเองนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าในส่วนของตัวกระทรวงการคลังเนาะก็ได้มีการนะพิมพ์หรือว่านะจะมีการจัดเม็ดเงินออกมาเหมือนกับว่าปั๊มเงินนั่นแหละนะปริ้นนั่นแหละประมาณสัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์และก็ยังมีในส่วนของตัวการออกพันธบัตรกระทรวงการคลังชนิดพิเศษอีกประมาณสัก หกหมื่นเก้าพัน ล้านเลยนะเออคุณคุณไหมคุณคุณนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะที่มีการปั๊มเม็ดเงินขึ้นมาจากจีนและก็อเมริกาหรือว่าการปริ้นเงินนะครับการอัดฉีดเข้ามาในส่วนตัวเศรษฐกิจนั่นเองนะและเรานะครับก็เจอในส่วนตัวโควิดตอนนั้นนะครับจำความรู้สึกนี้ไว้ดีเพราะว่าผมรอข่าวแบบนี้มานานแล้วนะแล้วก็นะครับยังมีส่วนตัวรัฐบาลเยอรมนีด้วยนะตอนนี้กำลังพิจารณานะการปฏิรูปการเบรกหนี้นะระยะยาวเพื่อช่วยให้นะครับคือป้องกันให้ชาวเมืองหรือว่าของฝั่งเยอรมนีเนี่ยคือได้ชะลอตัวมันมากขึ้นคืออย่าเพิ่งจ่ายหนี้อะไรคือเป็นการเบรกเหมือนกับประเทศไทยที่มีการพักหนี้ถูกไหมคนก็จะเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นก่อนก่อนที่จะมาจ่ายหนี้อะไรเงี้ยอ้าวนี่อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีนะเขาสามารถที่จะนำเงินตรงนั้นนะไปต่อยอดได้อ่าและนี่ก็คือนะครับในส่วนตัว เอ็ม ทู ที่เรากำลังรอคอยมันอยู่มานานเท่านานนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบสี่ เนี่ยตัว Bitcoin นะครับมันมีความสัมพันธ์ถึงประมาณสัก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอาแบบใกล้เคียงมากๆเลยนะกับ เอ็ม ทู ทั่วโลกนะครับและตอนนี้นะครับเราก็รู้อยู่แล้วจากกราฟที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับว่า เอ็ม ทู เนี่ยมันได้เพิ่มขึ้นถูกไหมแล้วนะครับปริมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เกือบร้อยแล้วนะถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะและ Bitcoin มันขึ้นไปตาม เอ็ม ทู จริงๆนั่นหมายความว่าราคามันจะไปได้ไกลมากกว่านี้อีกเออแต่ว่านะครับเราเนี่ย ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวของ เอ็ม ที ก๊อกมาบางทีอาจจะมีการเขย่าแล้วก็อาจจะอาจจะเขย่าไม่แรงถูกไหมครับเพราะว่า เอ็ม ที ก๊อกเนี่ยคนแบบชินไปแล้วนะแล้วก็กระชากขึ้นไปเนาะแต่ก็อาจจะมีข่าวความน่าจับตามันในส่วนตัวทำเนียบขาววันนี้เนาะก็ถือว่าตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะแล้วก็ในส่วนของตัวนะบราซิลเองนะครับตอนนี้คณะกรรมการก็อนุมัติกลยุทธ์นะครับในการบริหารเงินฉบับใหม่เนาะโดยอนุญาตให้มีการจัดสรรเงินสดได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเข้าไปลงทุนใน Bitcoin นะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีการถือ Bitcoin อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า Bitcoin นะครับมูลค่าประมาณ สี่จุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะโอเคแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินของบราซิลนะครับก็คือก่อนหน้านี้ถูกไหมครับ BlackRock บอกว่านะครับถ้าเกิดธนาคารหรือว่าแรงต่างเนี่ยประมาณสัก สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่านะจะช่วยทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยไปได้ไกลเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เจ้าเดียวถูกไหมครับอย่างเช่นงบดุลของแต่ละประเทศเนี่ยมันก็มีมหาศาลเอาแค่ประมาณสัก สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่า Bitcoin ไปประมาณสัก สองแสน ได้เลยแต่นี่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเกินที่นักคาดการณ์เอาไว้นะโอเครัฐบาลอื่นอาจจะใช้กลยุทธ์แบบนี้อีกหลายๆคนใครจะไปรู้ถูกไหมครับ Bitcoin จะไปหลักล้านนะเหมือนพี่ใหญ่ไมเคิลเซเลอร์หรือว่าเหมือนบิ๊ก BlackRock เขากล่าวไว้ก็ได้นะแล้วก็ประธานาธิบดีของเบลารุสนะครับก็เรียกร้องให้มีการเริ่มขุดสกุลเงินดิจิตอลแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกว่านะนะเราสามารถที่จะสร้างกำไรจากมันได้เรามาสร้างกันเถอะเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีไฟฟ้าเหลือเฟือเนาะปล่อยให้พวกเขาเนี่ยสร้างสกุลเงินดิจิตอลนั้นต่อไปเถอะก็คือว่าหลังจากนี้นะครับน่าจะมีอีกเจ้าหนึ่งนะที่เข้ามาขุด Bitcoin นะทำให้ระบบมันแข็งแกร่งมากขึ้นและที่สำคัญจะมี Bitcoin เข้ามาในระบบเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่ามันเริ่มหายากมากขึ้นแล้วถูกไหมครับ Bitcoin แล้วก็จะมีการซื้อเข้ามาของ อี ที เอฟ เนี่ยเยอะมากๆถูกไหมครับแล้วก็ในส่วนของตัวมาราธอนเองเนี่ยเขาก็ขุดได้เพียงแค่หลักพันเท่านั้นเองแต่ว่า อี ที เอฟ เนี่ยซื้อกันไปเนี่ยเกินหลักพันเท่านั้นนะอันนี้ก็ถือบอกครับว่าปริมาณ Bitcoin ที่มันอยู่ในกระดานเทรดมันเพียงแค่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนเท่านั้นเองนะคือแบบน้อยมากๆครับคือลดหลั่นลงมาแล้วเนาะ ก็มีในส่วนของตัว Meta Planet มีในส่วนของตัวพี่ใหญ่ Michael Saylor นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวนายยินมูเกเล่เนาะถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านี้จะไม่ได้ขุดนะครับแต่เขาก็ซื้อเข้ามาเรื่อยๆ แล้วเขาก็ยังบอกว่าจะไม่มีการหยุดซื้อเนาะเพื่อที่จะเอาในส่วนของตัว Bitcoin มาเป็นทุนสำรองเชิงกลยุทธ์นะครับอันนี้นายยินบูเกเล่เขาก็ได้กล่าวไว้อะนะแล้วก็นะครับรัฐบาลทรัมป์ก็เสนอขายทรัพย์สินของรัฐบาลกลาง สี่ร้อยสี่สิบสาม แห่งรวมถึงนะสำนักงานใหญ่ของตัว เอฟ บี ไอ ด้วยแล้วก็กระทรวงยุติธรรมเนาะอันนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดไม่มีคนซื้อเอาเงินไปทำอะไรดีนะครับเอามาปั๊มคริปโตก็ดีนะก็ถือว่านะครับเริ่มดีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนตัว World Library ของทรัมป์เองเนี่ยก็ได้เพิ่มการถือครองนะครับเจ้า Ethereum ขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็เกือบสองเท่าแล้วนะก็ถือว่านะค่อยๆเก็บนะครับรอบนี้ Ethereum จะมาหรือเปล่าเพราะว่ารอบก่อนเนี่ย Bitcoin นะครับเขาก็ทำ all time high ไปแล้วเหลือเพียงแค่ Ethereum เท่านั้นนะเนาะทีนี้เราดูข่าวดีกันไปมากแล้วนะครับผมขอพามาที่ข่าวที่มันอาจจะทำให้เราเสียวไส้บ้างนะเพราะว่าตอนนี้ เอ็ม ที Gox นะครับก็ได้มีการโอนย้ายเจ้าตัว Bitcoin ประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านนะครับเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะมูลค่าประมาณนี้นะไม่รู้ว่าเตรียมที่จะคืนให้เจ้ามือนะครับหรือว่าเตรียมที่จะทำอะไร แต่ทุกครั้งที่มีการโอนย้ายแบบนี้ราคามันก็มักจะแดงเนาะอันนี้ก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสครับอาจจะมีข่าวดีอื่นมากลบก็ได้หรือว่าคนอาจจะชินกับ เอ็ม ที Gox แล้วก็ได้เพราะว่ามาได้แค่เหมือนกับว่ามาหยองๆนะพอราคาลงเลยก็ขึ้นไปเหมือนเดิมคนก็รู้แก้วแล้วนะครับแต่ก็นำมาฝากกันนะแล้วก็นะครับยังมีในส่วนของตัวแคนาดาด้วยนะเขากล่าวว่าจะไม่หยุดในส่วนของตัวภาษีเนาะศุลกากรเว้นแต่ว่าภาษีศุลกากรของอเมริกาเนี่ยจะถูกยกเลิกทั้งหมดอันนี้ก็ยังสู้กันในส่วนตัวสงครามภาษีอยู่นะแล้วก็นะครับเราก็อยู่แล้วครับว่าเรื่องภาษีเนี่ยมันก็ทำให้ราคา Bitcoin ทั้งแดงทั้งเขียวว่านะครับมันจะเป็นข่าวดีมันเป็นข่าวร้ายอันนี้ก็พอมาแบบนี้อาจจะมีการต่อต้านหรือว่าอาจจะมีการสู้ในส่วนของตัวภาษีไปราคาจะมีความผันผวนเล็กน้อยในอนาคตก็ได้นะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวนะครับที่เรานำมาฝากกันเกี่ยวกับข่าวที่อาจจะเป็นแนวโน้มทำให้มันเป็นขาลงเนาะแต่ก็นะครับเปอร์เซ็นต์น้อยนะเพราะนี้เราเจอแต่ที่ว่านะเป็นข่าว FUD เพื่อทำให้คนขายอะเนาะและในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ ห้า นะก็มี BlackRock ซื้อเข้ามาที่ สามสิบแปดจุดเก้า ล้านนะครับนอกนั้นไม่มีใครซื้อเข้ามาเลยมีขายออกไปนะครับก็มีการขายออกไป หนึ่ง เจ้านะครับที่ประมาณ เก้าจุดเก้า ล้านนะโดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับและ Ethereum Spot ETF ก็เช่นกันนะครับในวันที่ ห้า น้องไม่มีใครซื้อเข้ามาเลยมีขายออกไป หนึ่ง เจ้านะก็คือ J-Scale หกสิบสามจุดสาม ล้าน และทำให้มีเม็ดเงินไหลออกไปที่ หกสิบสามจุดสาม ล้านนั่นเองครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคยังทำได้ไม่ดีนะครับแต่หลังจากนี้จะมีข่าวดีเข้ามาสำหรับ Ethereum ไหมเพราะว่า World Library ของทรัมป์ก็เก็บเข้ามามากเพิ่มไปสองเท่าแล้วเนาะเอาโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ